สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูยุวดี ทองคำค่ะ คุณครูจะมานำเสนอเรื่องการทำงานของอวัยวะนะคะ กับการดำรงชีวิตของสัตว์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาดูอวัยวะต่างๆที่มันแตกต่างกันของสัตว์ แต่ว่าทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ไปรับชมกันเลยนะคะ การทำงานของอวัยวะนะคะ กับการดำรงชีวิตของสัตว์ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูนะคะ ได้นำสัตว์ทั้งสามตัวนี้นะคะ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กัน ซึ่งวันนี้เราจะมาดูขาของเขากันว่า ขาของเขาเนี่ยเขาใช้ทำหน้าที่อะไรกันบ้างของสัตว์ทั้งสามตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ สุนัข สุนัขนะคะ เขามีขาสี่ขา ส่วนใหญ่นะคะ เขาใช้ขาหน้าสองขานะคะ ในการขุดคุ้ยดินทำเป็นโพรงนะคะ เอาไว้ซ่อนอาหารหรือซ่อนกระดูกนั่นเองค่ะ หรือเอาไว้ค้นหาขุมทรัพย์ของเขานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นจิงโจ้ค่ะ ซึ่งจิงโจ้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยสี่ขาเช่นกันค่ะ แต่ซึ่งส่วนขาหน้าของจิงโจ้นะคะ จะมีลักษณะที่สั้น ดูไปดูมาจะเหมือนแขนเลยนะคะ และก็จะมีขาขนาดใหญ่สองข้างค่ะ ใช้ในการกระโดดค่ะ ซึ่งจิงโจ้นะคะ ก็จัดเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็วมากเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะ เจ้าลิงค่ะ เจ้าลิงก็เป็นสัตว์ที่มีขาสี่ขานะคะ แต่ว่าขาของเขาเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้าง โดยปกตินะคะ เจ้าลิงเป็นสัตว์ที่แสนซุกซนค่ะ เขาใช้ขาร่วมกันทั้งสี่ข้างนะคะ แต่ว่าเจ้าลิงนะคะ ก็จะมีความสามารถพิเศษก็คือ สามารถใช้ขาของเขานะคะ ในการปีนป่ายต้นไม้โหนเถาวัลย์ได้นั่นเองค่ะ จมูกค่ะ ซึ่งจมูกนะคะ ก็เป็นอวัยวะที่สิ่งมีชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่ใช้ในการหายใจนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูได้นำสัตว์นะคะ ตัวอย่างมาสองชนิด เพื่อให้เด็กๆดูกันสิคะว่า เขาใช้จมูกของเขาทำอะไรได้บ้างนอกจากหายใจ ตัวแรกนะคะ ช้างค่ะ ช้างเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ช้างนะคะจะมีจมูกนะคะ ที่มีลักษณะยาวและยื่นออกไปข้างหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งจมูกของช้างเราเรียกว่างวงค่ะ คุณสมบัติของเขางวงยาวๆแบบนี้ เขาใช้ในการหยิบจับอาหาร ดูดน้ำนะคะ ใช้ดูดน้ำพ่นน้ำเล่นน้ำกันได้เลยค่ะ ซึ่งจมูกของช้างนะคะ มีความแข็งแรงมาก สามารถใช้ต่อสู้กับคู่ต่อสู้กันได้เลย ซึ่งบางทีเราอาจจะมองว่าจมูกของช้างใช้ควบคู่กันได้เลยกับมือของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นจมูกของสุนัขค่ะ ซึ่งจมูกของสุนัขนะคะก็จะมีลักษณะที่เป็นจมูกสั้นๆค่ะ ส่วนจะมีขนาดหรือรูปร่างหรือสีสันยังไงนี้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นั่นเองค่ะ ซึ่งจมูกของสุนัขนะคะ ถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ สุนัขนะคะใช้จมูกนะคะในการจดจำดมกลิ่นนั่นเองค่ะ เขาสามารถหาสิ่งของได้จากจมูก ก็คือเขาสามารถดมแล้วจำได้ว่าสิ่งของตรงนี้เคยอยู่ที่ไหน หรือว่ากลิ่นของบุคคลนี้เขาเป็นใครนั่นเองค่ะ ซึ่งจมูกของสุนัขนะคะเป็นคุณสมบัติสำคัญมากๆ เขาจึงนิยมนำสุนัขนะคะไปช่วยเหลืองานตำรวจนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆดูสิคะว่า อวัยวะต่างๆของสัตว์เนี่ยบางอันนะคะเรียกเหมือนกันแต่เขาก็ใช้งานไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเราได้ทบทวนนะคะ ลักษณะของอวัยวะต่างๆของสัตว์ที่ทำงานแตกต่างกันไปนะคะถึงสองข้อด้วยกันก็คือ ขาและจมูกนะคะ ท้ายชั่วโมงนี้นะคะคุณครูให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหลังเรียนค่ะ ตอบคำถามแบบฝึกหัดนะคะทั้งสามข้อนี้ลงไปในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะและถ่ายภาพส่งเข้ามาในอัลบั้มค่ะ สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ของคุณครูยุวดี สวัสดีค่ะ